หงส์ไทยเข้าได้นะคะ ดูหงส์แดงช่วงนี้ยังไงก็ต้องหงส์ไทยเท่านั้นค่ะ เฮ้ย หงุดหงิดมาก เกมเมื่อคืนเป็นอะไรที่หงุดหงิด จบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 26 ค่ะ ที่ลิเวอร์พูลได้เตะก่อนชาวบ้าน คิดว่าจะนำห่างจากอาร์เซนอลเขา 10 แต้ม แต่ทำได้เพียงแบ่งแต้มกับวิลล่านะคะ บุกไปเสมอวิลล่า 2 ประตูต่อ 2 ตอนนี้แต้มนำห่างจากอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลเพียง 8 แต้มเท่านั้นค่ะ แต่เอาจริงปะมีแต้มก็ดีแล้วนะคะ เกมนี้ ดีที่ไม่แพ้ค่ะ เกมเมื่อคืนนี้วิลล่าเขาก็มา 4-2-3-1 นะคะ มาร์ติเนสเฝ้าเสา แบ็กซ้ายเป็นลูก้าดีน แบ็กขวาเป็นกาเซียนะคะ คู่เซนเตอร์เป็นมิงกับดิซาซี่ที่ยืมมาจากเชลซีนะ คู่กลางเนี่ยก็เป็นเตเลมันกับแม็กกินนะคะ แล้วก็ 3 แนวรุกวันนี้ใช้รัชฟอร์ดลงตัวจริง ประสานงานกับอาเซนซิโอกับโรเจอร์ แล้วก็มีวัตกินเป็นหน้าเป้าค่ะ ส่วนลิเวอร์พูลนะคะ วันนี้เลือกที่จะพักลุยส์ ดิอาซแล้วก็เอาเคอร์ติสโจนลงมาแทนนะคะ ในระบบ 4-2-3-1 นะคะอลิซงเฝ้าเสา แบ็กซ้ายโรเบอร์สัน แบ็กขวาเทน คู่เซนเตอร์ฟันไดโกนาเต้ คู่กลางเป็นแม็กลิเตอร์จับคู่กับกาเวนแบกเหมือนเดิมนะคะสามแนวรุกเคอร์ติสโจนทางด้านซ้าย ทางด้านขวาเป็นโมซาลาห์นะคะ แล้วก็โซโบเป็นหน้าต่ำโชตาเป็นหน้าเป้าค่ะ วันนี้โชต้าโอ้ยผิดฟอร์มไปเยอะมากเลยอะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเอง คือโชต้าเป็นอะไรที่แบบนาวอะชอบมากแล้วก็ชมมากเลยว่าแบบลงมาก็คือโอกาสไม่เปลือง ยิงได้ตลอด แต่ว่าเกมนี้ผิดฟอร์มไปเยอะมากๆ โอกาสหลายครั้งมากๆนะคะของโชต้า แต่ก็ยิงไปไหนไม่รู้ออกนอกกรอบไปหมดเลยเสียดาย
เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,499 บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึง 31 มีนาคมนี้
เสียดายแผนของลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ตำแหน่งของเคอร์ติสโจนเนี่ยบางทีก็เล่นด้านข้าง บางทีก็ถอยไปเป็นกองกลางนะ ซึ่งการจัดตัวแบบนี้ของอาร์เนอ สล็อตก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะคะ เกมค่อนข้างดีเลยสร้างสรรค์โอกาสได้ดีนะ แต่วันนี้อย่างที่บอกแหละมันไม่คมจริงๆนะคะ ในหลายๆ จังหวะเลย เปิดเกมมาเป็นลิเวอร์พูลค่ะที่ครองบอลครองเกมบุกได้มากกว่า แล้วก็วิ่ง press ใส่วิลล่าเขาอะนะคะ สร้างโอกาสได้ดีมากๆ แต่ว่าจบไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซาร่าก็ยิงออกโชตาก็ยิงออกนะคะ เป็นอะไรกันไม่รู้นะคะช่วงแรก จนมาถึงในนาทีที่ 29 นะคะลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำเกิดจากความผิดพลาดของแบ็คขวาวิลล่านะคะ อย่างกาเซียเนาะก็จะจ่ายคืนหลังแหละ แต่ว่า โอ้โห ไม่เห็นหรอว่าโชต้าอยู่ตรงนั้น จ่ายเข้าเท้าโชต้าเลย แล้วก็โชต้าก็คือไม่รีรอนะคะ จ่ายให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซัดเข้าประตูไปณจังหวะนั้นก็คือแบบกองหลังวิลล่าก็ลนลานกันหมดแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้วนะคะลิเวอร์พูลก็เลยขึ้นนำไปเลยนะคะ 1 ประตูต่อ 0มาถึงในนาทีที่ 38 วิลล่าก็ได้ประตูตีเสมอจากตีเลมันนะคะ จังหวะที่สโบสไลน์มงเคลียร์บอลไม่ขาดนะคะ เป็นตีเลมันค่ะที่ ยิงสวนเข้าไปค่ะ ตีเสมอได้ 1 ประตูต่อ 1 หลังจากได้ประตูตีเสมอวิลล่าก็คือดูมั่นใจขึ้นเลยนะคะ และวิลล่าค่ะก็มาได้ประตูแซงขึ้นไปเป็น 2 ประตูต่อ 1 ก่อนจะจบครึ่งแรกเป็นทดเจ็บในนาทีสุดท้ายเลย ลูกาดีนค่ะ ครอสบอลให้กับโอลิวัสกินหม่งเข้าไป วิลล่านำ 2-1 ก่อนจะจบครึ่งแรก ครึ่งแรกเนี่ยนะคะ เกมรับก็พลาดปล่อยเสียง่ายๆ เกมรุกก็จบไม่ลงนะคะ ในครึ่งแรกเนี่ยวิลล่าได้ยิง 3 ครั้งเข้ากรอบ 2 เป็น 2 ประตู ส่วนลิเวอร์พูลค่ะได้ยิง 10 ครั้งเข้ากรอบ 1 เป็น 1 ประตูนะคะ เปิดครึ่งหลังมาค่ะก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลนะคะ ที่โหมบุกเข้าใส่เพื่อต้องการประตูเพิ่มนั่นเอง แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ 61 นะคะ เป็นจังหวะโต้กลับเร็ว แม็กอลิสเตอร์ตัดบอลได้แทงให้กับเทนแล้วก็จ่ายต่อให้ซาร่า ซาร่าก็จ่ายต่อให้เทนแล้วก็ซัดบอลฉลับไทโรนมิงเข้าประตูไปนะคะลิเวอร์พูลตีเสมอ 2-2 เกมนี้ก็คือซาร่ายิง 1 จ่าย 1 นะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆสำหรับเขาคนนี้นะ คือหลังจากตีเสมอได้ 2-2 เนี่ย อาร์เนอร์สล็อตก็ได้เปลี่ยนผู้เล่นนะคะ โดยส่งดาวินนูนเยสกับแบดลี่ลงมาแทนโชต้ากับเทนค่ะ ซึ่งสัมผัสแรกของดาวินนะคะ โอ้โห ได้โอกาสยิงเน่งๆ ข้ามคาน โอ้ ท้อ คือแบบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหรอ โอ้โห คือแบบไม่น่าเชื่อว่าเป็นกองหน้า มันต้องยิงให้ดีกว่านี้หน่อยไหมอะก็เป็นจังหวะของโซโบสไลที่สามารถยิงเองได้แหละ แต่เลือกที่จะแทงไปให้กับ ทางด้านของดาวินนะคะ ที่ตำแหน่งดีกว่า แต่ดาวินก็ซัดออกนอกกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะ แล้วก็มีในหลาย ๆ จังหวะเลยที่ดาวินนูนเยสตัดสินใจไม่ดีจนพลาดโอกาสทำประตูไปลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถทำประตูที่ 3 หนีห่างออกไปได้นะคะจนนาทีที่ 80 ก็ส่งหลุยส์ดีอาร์ตลงมาแทนอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ที่วันนี้โอ้โห โดนปะทะคือน่วมมากๆแล้วแม็กก้านี่เป็นห่วงมากว่าจะเจ็บหรือเปล่านะคะก็ถูกเปลี่ยนออกไปนะเดียลงมาก็เพื่อที่จะมีโอกาสยิงประตูมากขึ้นนะคะ แต่ทางด้านของวิลล่าเขาก็ดูระมัดระวังขึ้น ก็ไม่ได้เปิดช่องให้ลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำเกมยากขึ้น แต่กลายเป็นฝั่งวิลล่าค่ะที่ทำได้ดีกว่า แล้วก็มีโอกาสที่จะหนีห่างไปเป็น 3 ประตูต่อ 2 นะคะล้ำหน้าไปซะก่อน ตอนนั้นคือแบบ สิ้นหวังแล้วนะ ถ้าแบบไม่ล้ำหน้านี่คือแบบสิ้นหวังแล้วนะ และหลังจากนั้นก็เป็นวิลล่าค่ะที่โหมบุกเข้าใส่คือใจกำลังมาใจกำลังได้เลย ซึ่งมีโอกาสยิงได้มากกว่าฝั่งลิเวอร์พูลด้วย จนจะครบ 90 นาทีแล้วแบดลี่ค่ะที่ลงมาเป็นสำรองจากเทนนะคะ ก็ได้รับอาการบาดเจ็บ จนต้องส่งควันซ่าลงมาแทนนะ จนช่วงทดเวลาเนี่ยแหละ โอ้โห เป็นอะไรที่บีบหัวใจกันอีกแล้วนะคะวิลล่าก็คือโหมบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถตั้งเกมของตัวเองได้เลยนะคะ แต่ก็ โชคดีโชคดีที่จบด้วยผลเสมอ 2 ประตูต่อ 2 นะคะ ดีเท่าไหร่แล้วที่ไม่แพ้อะจบเกมลิเวอร์พูลก็สามารถบุกไปแบ่งแต้มในบ้านของวิลล่าได้นะคะ ซึ่งผ่านไป 26 นัดแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลมีคะแนนนำห่างจากอันดับ 2 อยู่ 8 คะแนน เป็นว่าเกมนี้ได้แบ่งแต้มก็ยังถือว่าดีกว่าไม่ได้แต้มกลับมาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหลุดเสมอบ่อยๆ เหมือนปีของเยอร์เกนคล็อปมันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ ในการลุ้นแชมป์เกมเยือนในปีนี้ของลิเวอร์พูลถือว่าเป็นเกมที่ยากจริงๆนะคะ แล้วก็ในนัดต่อไปค่ะ เราจะต้องออกไปเยือนแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ซึ่งแมนซิตี้เนี่ยล่าสุดก็เพิ่งตกรอบยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกมานะคะ ในเรื่องของสภาพจิตใจนั้นก็อาจจะมีหลุดอาจจะเสียความมั่นใจไปบ้างนะคะ มารอลุ้นกันนะคะว่าเราจะมีแต้มกลับมาบ้างหรือเปล่า ยังไงก็ลุยกันต่อค่ะทุกคน ฮึบ